สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมน็อต Channel ในหน้าต่างที่แปลกนิดนึงคือผมจะมาบอกว่า วันเนี้ยผมจะมาซื้อ โดรนก๊อปปี้ดูแต่ว่าอีก17นาทีอ่ะ ซึ่ง ผมปิดเลยแล้วกัน มาเข้าเกมกัน ก็เป็นการอวดในตัวว่า ตอนนี้เกม launcher ของ Samsung ของผมอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะเห็นข้างบนเนี่ยเป็นแถบนั่นแหละ อวดเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ก็ผมอยากได้โดรนก๊อปปี้ อยากได้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อ๋อขออภัยเสียงพัดลมแล้วก็เสียงผมจะเบาๆแหบๆแห้งๆด้วยนะ ไม่ก็ได้ยินเสียงแบบนี้แหละ คือผมใช้หูฟังบลูทูธไงแล้วผมเอามาใกล้ปาก ก็ แบบนั้นแหละ เพชรผมมีอยู่ 2,000 ถ้าผมซื้อโดรนก๊อปปี้ไม่ทันผมจะสุ่มให้ดู1,000ทำอะไรดีอะ เอาแล้วทุกคนเราจะมาตบไก่กัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำจริงๆไปเล่นกับคนเดี๋ยวแม่งก็จะยื้อเวลา แม่งเจออีเวล่าแล้ววันนั้นผมอัดคลิปเวล่าไว้แล้วไง แล้วมันคือแบบมันจะล้มละลายแล้วมันก็ไม่ตาย วันนั้นด่าไปยกใหญ่เลยก็เลยลบคลิปแบบไม่ลงแม่งเลยเสร็จ เซตที่ผมใช้ก็เนี่ย ผมจะเอาโดรนก๊อปปี้มาใส่แทนอันนี้ ขอให้ได้โดรนก๊อปปี้เถอะ GM กราบแบบบินจาคประดิษฐ์ กราบด้วยจีคอกราบให้มึงโดด ไอ้เหี้ยปรากฏกูเล่นเพลินปุ๊บอ้าวไอ้แสน2 ทุ่มแล้วหมดจบชีวิต12,000ไปเรื่อยๆ ไหม วางลงมาที่คุกแล้วบัฟจีคอมันทำให้เบิ้ลบ่อย ก็ดีนะ โดดแล้วจีคอ อ้าวไม่ไปเที่ยวรอบโลกอ่ะโอ้ ไม่ฆ่าแล้วกัน ไม่ไปด้วยเราจะเล่นตัว อ้าวอีผี ถือว่าเป็นการรีวิวแผนที่อารีนาไหม โอ้ติดแล้ว ติดแล้วก็ฆ่าแม่งเลย โอ้มี8 ล้านพอดีเลย8 ล้านเลยอ่ะ7 ล้านไม่ก็8 ล้าน โอ้8 ล้าน เฮ้ย วันพรุ่งนี้จะเป็นดูดแถวเหรอ จะเอาดีไหมนะ ก่อนที่จะเอาดีไหมนะ คือมึงต้องเอา คือมึงต้อง ลุ้นก่อนว่ามึงจะสุ่มได้ ว่ามึงจะมาทันหรือเปล่าอีเหนืออีสัตว์ด่าตัวเองก็ได้เหรอ ไปจบ ไม่ออกด้วย เดี๋ยวจะไม่ได้ตังค์ cover แลกตังค์เว้ย มึงยังจะกู้อีกเหรอ อ้าวติดแต่อะไรวะ เฉย มาดูกันว่าเป็นจรวดของจีเขากับมันจะเดินโง่ไปติด อ๋อ ไม่จัด ชอบเที่ยวรอบโลกเว้ย ด่านเนี้ยมันเหมาะกับจีเขาแล้วก็ฟรี เดี๋ยวลองเอาแคทเธอรีนมาเล่นให้ดูดีกว่า แคทเธอรีนาหรือแคทเธอรีน เฮ้ย อีกนานเลยแหละ ก็โดดบ่อยอยู่นะ ไม่อยากบินแล้วฆ่ามันเลยแล้วกัน มุดไหม ไม่มุด ดูดไหม ดูด โอเค จบ <coughs> โอ้ย 1,100 โอเคอยู่ ไม่ไปเล่นกับคนจริงๆหรอก ไปดิมิเตอร์ ออกไป แคทเธอรีน หมวกหลุมอันนี้ไม่จำเป็น เป็นรอย กันตายเหรอ เสร็จเป็นไอ้นี่ดีกว่า ไหนว่า ดูดมหัศจรรย์ นี่ไง เมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้าม 15% ไปเที่ยวโลก ก็ดีอยู่นะ แม่งคอมโบชิบหายเลย ไปแคทเธอรีน เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เราต้องวางแลนด์มาร์คให้ทั่วก่อน ไม่น่าหลุมดำมาเลย น่าจะเอามาแหละดีแล้ว ถอยเบิร์น ไม่เบิร์นไม่เป็นไร เดินไปเลย เดินไปเลย แคทเธอรีน แคทเธอรีนหรือแคทเธอรีน่านะ แคท เธอรีน ชุดว่ายน้ำ อ้าว ไม่ใช่แคทเธอรีน่า ไม่ใช่แคทเธอรีน ก็เป็นไกด์วังใต้สมุทร 77% แล้วก็ เมื่อตกมุม 65 ไปไหนก็ได้ แล้วก็ 50 เมืองแพง เอ้ย เข้าไปอ่านใหม่รอบ ดูไม่ทัน วางไว้ด้วย <coughs> โอ้ย ไม่รู้วางไว้ไหน วางไว้นี่แหละ เมื่อตก อ๋อ อันนี้อ่านไปแล้ว เมื่อฝ่ายตรงข้ามลงแค่ 50% อ๋อ เป็นค่ามันทาง 50% เพิ่มค่ามันทาง 50% เพิ่มค่ามันทาง คูณจำนวน เมืองที่ฉันมี และสมาชิกที่มี สูงสุด 200% เกลียดเสียงตัวเองชิบหายเลย เมื่อไหร่แคทเธอรีนจะทอยเบิร์นสักทีเนี่ย อยู่ครอบครัว NPY 36/40 ขาด 4 คน ก็อยากเข้าก็ ทักมาบอก 1 2 3 4 เข้าไปดูแล้วกัน เราจบตานี้ก่อน อุ๊ 50% ติด มันเป็น 50% ที่มหัศจรรย์มาก อยากให้เกมเศรษฐีใส่จี้ได้มากกว่า 4 จี้อย่างเลย สัก 5-6 จี้น่าจะดี สร้าง 3 ไปเลย 1 2 3 4 5 โอเค คูณจำนวนสมาชิก เป็น 2 7 ก็ได้ 31 <coughs> สร้างแลนด์มาร์คสักทีเถอะ กูขอร้อง สร้างแลนด์มาร์ค อีปอบ มันเลือกลงคุกได้ไหม แบบ อธิบายไม่ถูกอะ ตอนที่กูอยากให้เบิ้ลก็ไม่เบิ้ลนะอีปอบ เอ้า เฉย ทุกคน คลิปมันน่าจะยาวมากๆเลย ระหว่างรอถึง2 ทุ่มอ่ะ อีก20 นาทีเนี่ย ขอตัดได้ไหม ตัดแล้วกันเนาะ จบตอนนี้ก่อนเดี๋ยวตัดเลย เฮ้ย 8 เอา 9 กูว่าแล้ว ลงตรงนี้แหละ ไม่ซื้อด้วย ให้มันมีตังค์ มันก็จะใช้อันนี้ไม่ได้ ใช่ เพราะมันคือบอท โอ้โห ถ้าเป็น800ติดแบบนี้อย่าลงเลย 6 มึงจะถอยแม่นให้กูได้ไหมเนี่ย ลงตัวเนี้ย เบิ้ล2ก็ได้ มาดูกันว่าจะเสร็จภายใน10 นาทีหรือเปล่า โอเค ตายจบ ดึง ตุ่ม อ๋อ เกิน10 นาทีอ่ะ โอ้โห โอ้ ในที่สุด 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 ไหนๆมึงก็จะตายแล้วกูลงบ้านแม่งเลย นี่ไง เชิญ 7 ไม่ ก็ตีเนี่ย มาดูกันว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ มุดหลุมฮึบ เด้ง เอาไม่เด้ง ได้ตังค์เท่าไหร่แน่ 1,000 โอเค เอาล่ะ ตอนทุ่ม 50มาเจอกัน บาย เอาล่ะทุกคน ผมมาแก้ใหม่ ตอนทุ่ม 55มาเจอกันอีกรอบ ตามนั้น เอาล่ะ กลับมาแล้ว ในอีก อย่างที่เห็น อีก7 นาที ก็มันมีล็อกอินรับ50ผงลึกลับ แล้วก็แพ็กการ์ดเป็นชุบผมเลยจะเล่นให้ดูเลยแล้วกัน เอ้ย ตื่นเต้นจังเลย จะนกหรือเปล่านะ ไปยิงชูบ คอนี่แก ผงลึกลับอะ อ๋อใช่ นี่ ผมมีนี่อยู่ อุ้ย ทำไมหน้ามันเป็นไงวะ รางวัลเช็คชื่อ แล้วก็เล่นรอบ อ๋อเรื่องเล่ายังไม่มีอะไรส่ง cover ทอง ผมจะรับมาเลย ผมจะรับมาแล้วเปิดเลยหรือเราเปิดรวมกันดีนะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมยังไม่เปิดหรอก ส่วนเล่นรอบก็ผมรับนี่ไปแล้ว <coughs> เล่นได้วันละ5 รอบ ใช่ปะวะใช่ ไม่รู้อะแต่มัน ส่วนพวกเนี้ยอยากเปิดเลยอะมันค้างคา แต่เห็นหลายๆช่องเขาเปิดทีเดียวงั้นเราเปิดทีเดียวเราจะพยายาม ยับยั้งใจตัวเองไว้นะ จะพยายาม เหี้ยโคตรนาน อ้าวเอ้ย ทำอะไรดีอะ ไปส่องคนในครอบครัวด้วย อ้าวผมชอบมากเลยครอบครัวผมอะนี่ ถ้าใครออฟไลน์เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยดำๆแบบเนี้ย ถ้าใคร on มันก็จะเป็นสี ไปเชียร์คนนี้กัน เราว่างอะเข้าใจคำว่าว่างไหม มาส่อง โอ้โห เอ้ยแต่ผมไม่อะไรกับครอบครัวผมนะ คือเขามาเล่น 2M ก็เรื่องของเขาเพราะผมก็ทำ เพราะอีห้อง 2M เนี่ยเป็นห้องที่อับปีที่สุดแล้ว สุ่มโมโหนพระสุนทรชิตแต่งงาน ไปเซิร์ฟไต้หวันเจอหนักกว่านั้นอีกจ้าสวิตลูเซีย แล้วคืออะไรความสามารถอีสวิตลูเซียมันคือความสามารถของ ไอเนี่ย ของบิดของชื่ออะไรของจีคอลบวกกับความสามารถอีกอันหนึ่งคือกันป้ายสี ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ดีนะว่าเซิร์ฟไต้หวันผมมีตัวระบัง แล้วผมเอาไปเล่นก็ อีสัตว์ 60% กันป้ายสีคือแบบกูจะจบ victory ตรงนั้นที่มึงซื้อเป็นแลนด์มาร์คกูป้ายสีไม่ได้ แม่งโคตรเหี้ยบอกเลย อีสัตว์เวลาเดินช้าจังเอ้าหลักการซื้อ ลูกอมดาวไอเทมจำกัดกดสลับไปเรื่อยๆ เอาล่ะซึ่งมันจะปวดหัวนิดนึง ผมทำแลบไม่เป็นด้วยสิ เอาล่ะเราจะกดไปเงี้ยเรื่อยๆกูต้องได้อีสัตว์กูต้องได้ มันจะดูปวดหัวนิดนึงนะ ผมขอลองกดเทสเครื่องก่อน ผมกดแม่งเลย เวลากดไอ้เหี้ยกดไปนานๆสมองกูมีปัญหาแน่ดิสัตว์ กดไปกดมากดไปกดไป ถึง 56 ก็เนี่ยวันละครั้งเนี่ยผมซื้อไปแล้วบอกไปแล้วรอบที่1,800แล้วมั้งเพิ่งเห็น29 บาทได้ทองล้านหนึ่ง แล้วก็90 บาท 90 บาทได้300เพชร จะไปขอยืม wallet เพื่อนดีไหมนะ บาทหนึ่งเองผมมีอยู่ wallet 28 บาท <coughs> น่าสน ไอ้เหี้ยลุ้นชิบหายเลย27แล้วอีก3 นาที เอ้ย ต้องรอ29เดี๋ยว29ไหนค่อยกดอีกรอบแล้วกัน เฮ้ยลุ้นชิบหายเลย โดนก๊อปปี้กูจะเอามึงให้ได้ <coughs> อ๋อใช่อีเวนต์หน้าเดียวมันหมดวันที่31สิ้นเดือนนี้นะ หมดน่าจะพร้อมกันทุกเซิร์ฟเลยอะ มั้งนะ ลดราคา 90% ก็ต้องลด 90% อยู่แล้วปะอีสัตว์จี้ที่มึงใส่มามีแต่จี้แบบอัปปีทั้งนั้นแหละ โอ้ยเหี้ยกูลุ้น2 นาทีสุดท้าย มาดูกันว่าจะนกไหม อยู่หน้าลูกอมดาวแล้วค่อยสลับไปก็ได้มั้ง58 58แล้ว โคตรลุ้นอะ ไม่เคยลุ้นอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย ระหว่างรอ แบบบลูทูธละ100โอเค58มึงรีบๆ59สักทีได้ไหม58 59เถอะกูขอร้องกูลุ้นแทนมึงเนี่ย <coughs> 59 90 60 59 58 57 56 55 54 53 52 51 50 49 48 47 46 45 44 43 42 41 40 39 38 37 36 35 34 32 31 30 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไอ้เหี้ยรีบเกิน ไอ้เหี้ยกดผิด อ้าวไอ้สัตว์ ของกู เฮ้ย หมดโคตรเร็ว ไอ้เหี้ยทำไมหมดเร็วจังวะ กูนับแทบเป็นแทบตายแท้2 ทุ่มปุ๊บ2 ทุ่มปุ๊บแม่งหมดเลย อ่ะไอสัตว์ทำที่สัญญาไว้2 ทุ่มปุ๊บไม่ โคตรเหี้ย เป็นคลิปที่ไม่มีสาระเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น โอ่งใช่ไหมน่าจะได้อยู่มั้ง โยนเล่นๆ1,000เอ้า สัตว์กดผิด โคตรเหี้ย แมวแมว หนูมาลีไม่มีแมวเมียวเอาของกูไหมสัตว์กูมีเยอะเลย เฮ้ย2 ทุ่มปุ๊บแม่งหมดเลย โคตรเร็ว เนอะอยากได้เวล่า ราชนี4อันแรกข้างบนดีหมด เฮ้ย ไอ้เหี้ย2 ทุ่มปุ๊บแม่งหมดเลย โคตรเร็ว ก็ไม่มีเงินรวมด้วยเอ๊ะหรือมีวะ S 6,000 กว่ามี S บวกตัวนี้ที่ไม่ได้ใช้ไหม S 1ใบเอาไปเลย โคตรลุ้น ปรากฏตังกูไม่พออีก คูณ2เอาแมวงงไปแล้วกัน3 4โอ้คูณอะไรคูณน้อยจังเลย เอาอีเซลี่ไป เฮ้ย มึงไม่คูณละอีปอบ ใช้เพชรซื้อโอ้ดิ ยังมีลุ้นอยู่ไว้พรุ่งนี้ เอาแมว ไปตบหนู ขอเรือบังก็ได้ อ๋อได้แต่การล่างๆอย่าหวังเลย เรื่องปกติ มีแล้วด้วยนะ โอ้นึกว่าจะได้เล่นนะเศร้า ทำรับไม่ได้ รับไม่ได้ เฮ้ย กี่นาทีวะเนี่ย20 นาทีศูนย์เปล่ามาก เอาละก็ bye bye เศร้าเศร้าเศร้ามาก อ้าวทำไมยังไม่หยุดวะ